สวัสดีค่ะ นิววงศกรและแซมมี่คาเวลจะกุ๊กกิ๊กกันทั้งทีก็มีบทบู๊มาเรียกเหงื่อกันด้วย ในฉากนี้ของละครเลื่อมสลับลายค่ะ
พาไลกะจะเช็คคะแนนความหึงจากคุณรินสักหน่อยก็มีเหตุให้ฝ่ายชายไม่สนใจซะอย่างนั้น นั่นนั่นทางนั้นค่ะโจรวิ่งราวพลเมืองดีซะอย่างจะให้อยู่เฉยได้ไงลุยเลยค่ะแซมมี่คะแซมมี่ที่เตะพี่โจรเข้าเต็มเปาแบบนี้เหตุเพราะเคืองแทนพาไลหรือเปล่าจ๊ะ
เป็นซีนกุ๊กกิ๊กที่แบบไม่ค่อยจะให้เห็นในเรื่องนี้นะเป็นซีนกุ๊กกิ๊กที่แบบว่าอยากจะลองใจพระเอกว่าแบบเออเขาจะหึงเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องคือบูไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นก็เคลี้ยงเก้าอี้ไปโดนโจรล้มแล้วก็ไปแบบกระโดดเตะแบบคือจริงๆแล้วที่โกรธเนี่ยไม่ได้อะไรนะคือมาขัดจังหวะเราจะมาขโมยอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยโกรธโจรค่ะแล้วก็เชื่อว่าหลังจากเนี้ย มันก็จะไม่มีแค่ดราม่าหรอกก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่ก็ห้ามพลาดเลยแม้แต่ตอนเดียวนะคะก็จะมีอีกหลายฉากแน่นอนที่แบบเป็นซีนเด็ดๆ
อุ้ยอุ้ยจูงมือกันหนุ่งหนิงแบบนี้คุณนครินทร์จะคิดกับพาไลแค่เพื่อนจริงหรือเปล่ารอชมในเรื่องสลับลายคืนนี้ค่ะ
ช่วงหน้ามาติดตามเส้นทางบันเทิงกันต่ออีกสักครู่ค่ะ